ตาจารุขณาเทวชีวโกมารภโจ สัทธิวินันสโกรยาสัพพวัตตาโอมประสิทธิเมชัยเตปัสสโรคานะเมตาการุณาสัพพยาอิทธิฤทธิทั้งเตโชอาโปวายโยปัทวี เอทันตังอารณาโสอิติสักเคเทวาจตุราชนา สัมปสิทธิอิทธิฤทธิประสิทธิเมชัยเตวัตนาโสอุปธรรม การุณาบุญญารักษาอารุขณะสมเทวตาภริธีอัญชุลีพระพุทธสีสัมพันโตเอหิพสัมปันโน อนุโมทนา